สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ปุ๋มปุ๋มก็มีของมารีวิวแล้วค่ะ อีกหนึ่งอย่างที่เพิ่งออกมาได้สักแป๊บเดียวเองนะคะ นั่นก็คือ blush ของ Benefit นั่นเองตัวนี้นะคะ California Sunny Golden Pink Blush นะคะ คือ blush box ของ Benefit เนี่ยมันค่อนข้างที่จะน่ารักแล้วก็มีออกมาหลายสีแล้วนะคะ ตอนแรกก็แบบ เอ๊ะชั่งใจอยู่ว่าจะซื้อกลับไปซื้อ Rockateur ดีไหม หรือว่าจะซื้ออันใหม่ดีไหมอะไรเงี้ย แต่ว่าแบบอยากเล่นนะ ก็เลยลองดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูป packaging ของมัน น่ารัก มุ้งมิง แล้วก็พอเปิดขึ้นมานะคะ ก็จะมีแปรงแบบเป็นสไตล์ของ Benefit เขาอยู่แล้วเนาะ อย่างนี้ด้ามตรงนี้ก็จะแบบเหมือนเป็นไม้อะไรเงี้ยนะคะ ขนมันก็จะแบบเฉียงๆนิดนึง เห็นไหม คือจะบอกว่าข้างในสวยมากจริง ดูข้างในสิ คือเหมือนเป็นรูปพระอาทิตย์ คือปิ่มชอบมาก คือสีมันสวยมาก คือไปเล่นที่เคาน์เตอร์มาแล้วแหละ แล้วแบบ เออ มันสวย ก็เลยแบบ ลองหน่อยละกัน ปิ่มเนี่ยแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็กำลังจะปัด blush on นะคะ เดี๋ยวปิ่มจะปัดให้ดูว่ามันเป็นยังไง หอม สี pigment ชัด ชัดเจนนะคะ คือเนื้อสีมันจะเป็นสีชมพูส้ม กล้องปิ่มแบบไม่ค่อยเห็นสีเท่าไหร่นะเนาะ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นสีแบบชมพูส้ม มันจะไม่ใช่แดงแบบอ่าแบบ Rockateur แล้วนะ คือ Rockateur เนี่ยมันจะเป็นแดงแบบแดงเลือดฝาด แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นสีชมพูส้ม แล้วก็มีเอ่อไฮไลท์สีทองนะคะ สังเกตข้างที่ปัดกับไม่ปัดเนาะ อืม มันก็ยังให้ความเป็นธรรมชาติอยู่นะ มันทำให้เราดูสดใสอะแต่ว่าคือถ้า Rockateur เนี่ยปิ่มมองว่า Rockateur จะดูธรรมชาติมากกว่านะคะ เพราะว่ามันดูเป็นแดงระเรื่อ แต่ว่าถ้าอันเนี้ยก็คือจะดูแบบหน้าสดใสชมพูมากกว่า อืม Rockateur มันจะออกไปทางแดง แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นชมพูส้มนะคะ สวยงาม อันนี้คือข้างที่ยังไม่ได้ปัด อันนี้คือข้างที่ปัดแล้วนะคะ คือปิ่มชอบตรง คือปิ่มชอบไอเดียของของ Benefit เพราะว่า Benefit เนี่ยเขาจะชอบทำ blush ที่ปัดออกมาแล้วค่อนข้างที่จะดูแบบพาสเทลนิดนึง คือเนื้อ blush เขาอะค่ะมันจะละเอียด glitter ของเขาก็จะละเอียด อย่างเช่น Dandelion อย่างเงี้ย Dandelion เป็นชมพูแบบชมพู ชมพูสายแบ๊วเลยอะคือ Dandelion แต่ว่า Dandelion เนี่ยก็สามารถที่จะปัดทั่วหน้าได้เหมือนกันนะคะ สังเกตได้ว่า glitter ของ Benefit เนี่ยจะค่อนข้างที่จะละเอียดกว่าแบรนด์อื่นๆ คือจะไม่จะไม่เหมือนแบบ Orgasm ของ NARS อะไรเงี้ยที่มันจะเป็นแบบ เอ่อมี glitter สีทองแล้วคือถ้าปัดโดนรูขุมขนอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้รูขุมขนของเราเนี่ยดูใหญ่แต่ว่าถ้าในส่วนของ Benefit เนี่ยค่ะของสี California Sunny อันเนี้ยมันจะไม่ทำให้รูขุมขนเราดูใหญ่คือมันแทบที่จะแบบว่า คือต้องต้องโดนแสงอะค่ะมันถึงจะเห็นแบบวิ่ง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 เป็นแบบเป็น shimmer สีทองละเอียดละเอียดแบบติ๊ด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 อะไรอย่างเงี้ยแต่ทางนี้ทางนั้นก็ไม่ทำให้ก็ไม่ได้ทำให้รูขุมขนเราดูแบบขยายมากขึ้นนะคือปิ่มชอบไอเดียตรงนี้เนี่ยแหละเพราะว่า glitter ของเขาเนี่ยมันละเอียดมากนะคะแล้วตัวแปรงของเขาเนี่ย มันจิกผลิตภัณฑ์ขึ้นมาได้ดีมากเอาไว้เติมระหว่างวันได้เลยอะ คือมันจะมีช่วงหนึ่งเลยค่ะที่ปิ่มแบบวอลแวร์กับ blush ของ ของ Benefit มากแล้ว น้องสาวปิ่มก็ชอบอะไรเงี้ยคือมันเหมาะกับวัยรุ่นนะในความรู้สึกปิ่มอะไรเงี้ย เอ่อน้องๆมัธยมก็ใช้ได้คือแบบถ้าจะแต่งมาเรียนพิเศษอะไรเงี้ยนะน้องๆน้องๆตั้งแต่แบบเด็กๆอะไรเงี้ยแบบวัยรุ่นจนถึงมาทำงานอะไรเงี้ยปิ่มว่ามันเหมาะมากแต่ถ้ามันจะเหมาะกับน้องวัยรุ่นมากกว่าในความคิดปิ่มนะแต่จริงๆมันก็ใช้ได้ทุกอายุละค่ะแต่เหมือนแบบเขาดีไซน์ออกมาให้มันดูวัยรุ่นอะไรเงี้ยน่าใช้ชอบ blush ทุกอันของของ Benefit ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะคะก็ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปเล่นดูวันนี้มารีวิวแบบเร็วๆให้ดูนะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย